กราบนมัสการค่ะหลวงตา จริงวันนี้ไม่มีอะไรค่ะ เหมือนฟังที่ขับเฮาตอนเช้าแล้วก็เข้าใจขึ้นค่ะหลวงตาเหมือนมันเห็นว่า มันมีเราไปทำอะไรสักอย่างนึงแล้วมันยึดว่าไอ้สิ่งนั้นเป็นเราโดยที่มัน ลืมไปแล้วมันก็ เหมือนเผลอยึดว่าไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาค่ะเป็นเราทั้งที่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่สังขารปรุงแต่งที่อยู่บนความไม่ปรุงแต่งเฉยๆเลยค่ะหลวงตา อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรจะส่งนะคะหลวงตา แล้วก็ หลวงตามีอะไร ชี้แนะไหมคะ
พูดไปพูดไปเดี๋ยวก็ร้องไห้ น้ำ ไม่มีอะไรเราจะเอาอะไรมันก็ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร สังขารปรุงแต่งเป็นความไม่มีอะไรมันก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเดี๋ยวก็สิ้นอายุขัยมันก็ดับไปมันเองเหลือแต่ความไม่มีอะไรก็แค่นั้นแน่ เนี่ยธรรมชาติมันเงียบสงบสงัดไปทั้งโลกธาตุความไม่มีอะไรในใจมันก็คือความมันเงียบสงบสงัดภาย เงียบสงบภายในใจ เรียกว่าธรรมภายใน ความเงียบสงบภายในใจเรียกว่าธรรมภายในความเงียบสงบภายนอกทั่วอนันตจักรวาลเป็นความเงียบสงบภายนอกเป็นธรรมภายนอก เมื่อไหร่ธรรมภายนอกกับธรรมภายในมันเสมอกันเหมือนเปิด ประตูน้ำเขื่อนนะ เปิดประตูน้ำเขื่อน ธรรมภายนอกกับภายในมันก็ไหลเข้าหากันอัตโนมัติแล้วก็พอระดับมันเสมอกันเมื่อไหร่ก็นิพพาน ระดับน้ำเสมอกันเมื่อไหร่ก็นิพพานธรรมภายนอกกับภายในเสมอกันก็เรียกว่าธรรมธาตุหรือนิพพานธาตุเขาก็เปลี่ยนไปไม่เรียกว่าธรรมภายนอกภายในแล้วเพราะมันเสมอกันแล้วไม่เรียกภายนอกภายในแล้วแล้วไม่เรียกว่าวิสังขารอสังขตธาตุอสังขตธรรมสุญญตาธาตุ ไม่เรียกอะไรแล้วก็เรียกว่าธรรมธาตุนิพพานนิพพานธาตุไปเลย เรียกนิพพานไปเลย เพราะว่าธรรมภายนอกภายในเสมอกันไม่เรียกว่าใจไม่เรียกว่าธรรม กับใจแล้วใจกับธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกธรรมธาตุนิพพานธาตุไปเลย ไม่ได้ทำอะไรนะเราไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่ว่าชักอวิชชาตัณหาอุปทานอวิชชาชักอวิชชาออก ความปรุงแต่งอวิชชาก็ปรุงแต่งตัณหาก็ปรุงแต่ง อุปทานความยึดมั่นถือมั่นก็ปรุงแต่ง หรือกิเลสนั่นเองอวิชชาตัณหาอุปทานก็คือกิเลสเป็นขณะจิตขณะจิต มันก็ รู้ต่อทันว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งกิเลสอวิชชาตัณหาอุปทานมันเป็นอวิชชาขณะจิตขณะจิต เป็นกิเลสตัณหาขณะจิตขณะจิต มันก็เกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไร พอมีอะไรมันก็เป็นเงียบสงบสงัด หนึ่งเดียวกับธรรมชาติภายนอกภายในไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอกไม่ได้เป็นของของใคร ใจมันก็เงียบสงบสงัดว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่ความปรุงแต่งเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็เกิดเกิดดับดับเดี๋ยวสิ้นอายุขัยมันก็ดับหมดแล้วแต่ความไม่มีอะไร เป็นใจกลายเป็นธรรมธาตุที่หรือนิพพานธาตุเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งธรรมชาติจักรวาลไม่มีนิพพานในพุทธเจ้าไม่มีนิพพานในเฉพาะของเราไม่มีนิพพานในเฉพาะพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกก็คือเป็นนิพพานเดียวกันหมด แล้วมีแค่นั้นเนี่ย แต่ยังในใจลูกน้ำมันยังหลงไปเป็นสังขารปรุงแต่ง หลงไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยดิ้นรนค้นหา หลงไปมีความพยายามแต่ไม่ได้ค้นหาแล้วเพราะว่า มันรู้เห็นเข้าใจหมดแล้วด้วยใจลูกน้ำเนี่ย เหลือแต่ว่ามันจะให้อยากให้มันเป็นเร็วๆอยากให้เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอยากให้เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง อยากให้มันสิ้นความหลงปรุงแต่ง อยากให้มันสิ้นหลงสังขารอยากให้เป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารให้อยากให้ธรรมชาติภายในกับภายนอกที่เป็นธรรมชาติของวิสังขารเนี่ย ให้กับภายนอกมันเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกว่านิพพานเนี่ย มันมีความอยาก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 อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นภายในอ่ะมัน กลายไปเป็นธรรมชาติที่ไม่สงบความจริงเนี่ยมันธรรมชาติที่สงบมันคือนิพพานแต่พอไปหลงปรุงแต่งเป็นเราอยากนิพพานอยากให้ภายในกับภายนอกมันสงบเสมอกันมันเลยกลายเป็นว่าหลงกับธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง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 ในใจ แต่หลงไม่มากหรอกหลงไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวหลงยึดเป็นมันเป็นรังสีจิตสีดำหรอกมันเพียงแต่ว่าจุกจิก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 กระดุกกระดิกกระดุกกระดุกกระดิกกระดิกอย่างเงี้ย มันจะไปเป็นนิพพานจะไปเป็นธรรมชาติจะเป็นนิพพานธาตุจะไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติในธรรมชาติภายในภายนอกมันก็จะรวมให้ได้จะเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ แต่เนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหลงสังขาร ไม่มีสังขารก็ตั้งสังขารไปใจเงียบสงบสงัดว่างเปล่าก็เป็นนิพพานเขาเอง นิพพานไปทำให้เป็นไม่ได้ ไม่หลงไปกับสังขารปรุงแต่งแค่นั้นแน่ที่สังขารปรุงแต่งที่ตัณหาที่หลงไปกับตัณหาอวิชชาตัณหาอุปทานหรือกิเลสเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งหมดเลยเป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมชาติฝ่ายที่เป็นทุกข์สมุทัยไม่หลงไปก็ไม่มีอะไรหรอกก็ปล่อยมันปรุงแต่งเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรกับมัน ใจมันเงียบสงบสงัดของเขาเองเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติภายนอกภายในเอง มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรกลายเป็นใจที่ไม่มีอะไรไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนเข้าไปของเขาเอง
เข้าใจค่ะหลวงตา
ที่หลวงตาพูดเนี่ยมันเห็นไหมนะ ว่าข้างในมันจุกจิกจุกจิกจุกจิกมีความพยายามจะให้มันรู้ให้เห็นให้มันเป็น
ใช่ค่ะหลวงตาคือ มันวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็วิจัยอย่างที่หลวงตาบอกเลยค่ะบางทีมันก็แบบ เหมือนพอสิ่งนี้มันขึ้นมามันก็ไปบอกว่า มันก็เป็นแค่สังขารปรุงแต่งเดี๋ยวมันก็หายไปเองแล้วบางทีมันก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆค่ะหลวงตาบางทีมันนิ่งมันสงบแล้วมันก็ไปปรุงแต่งขอบความสงบเองว่าอ๋อมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยมันน่าจะใช่อย่างนี้แหละเหมือนที่หลวงตาบอกเลยค่ะ แต่ก็เข้าใจแล้วค่ะว่ามันก็ ทั้งหมดมันก็เป็นแค่สังขารปรุงแต่ง
ก็ธรรมดาของทางเดินนะคนผู้ปฏิบัติเนี่ยหลวงตาก็เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นทางเดินของผู้ปฏิบัติ แต่เราก็รู้เท่าทันความอยากซะลูก
ได้ค่ะ
รู้เท่าทันความอยาก แล้วก็สิ้นอยากมันก็นิพพาน นิพพานในนิพพานนอกก็เสมอกันกลายเป็นนิพพานธรรมชาติไม่ใช่นิพพานของใคร
กราบขอบคุณค่ะหลวงตา วันนี้ ลูกยามาด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วแล้วก็มีเพื่อนใหม่มาคนนึงค่ะแล้วก็แม่เพื่อนแล้วก็พี่ไม้ค่ะเดี๋ยวน้องจะกลับแล้วเดี๋ยว
อ้าวได้ อ้าวจ้ะสาธุ อ้าวไม่รีบกลับมานี่เหรอ อ้าวได้อ้าวลูกอ่ะ
กราบขอโอกาสค่ะหลวงตา พอดีพรุ่งนี้ต้องทำงานเช้าค่ะก็เลยจะกลับวันนี้เลยค่ะ ก็ไม่ได้มาหาหลวงตาหลายเดือนค่ะมีหลงโลกไปบ้างแล้วก็รู้สึกตัวบ้างค่ะ มีบางขณะจิตที่ก็รู้สึกว่า เห็นตัวเองไป อยากได้อยากมีอยากเป็น แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ เหมือนมันไม่มีอะไรอยู่เลยอะค่ะ มันไม่มีตัวตนเราตั้งแต่แรก มันเป็นแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มันประกอบกันแล้วเรายึดเอาเองว่าอันเนี้ยเป็นตัวเรา สุดท้ายแล้วมันก็ต้องแตกดับคืนสู่ธรรมชาติแต่มันก็จะมีบางขณะจิตที่ ก็ยึดมาเป็นตัวเราอีกอะค่ะ ก็พยายามจะฟัง หลวงตาทุกวันช่วงนี้ก็ฟังหลวงตาทุกวันแล้วก็พยายามจะดำน้ำทุกวันแต่ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
ภายในใจของ ลูกยาเนี่ยนะ มันเหมือนอย่างนี้เรา ลองแปลภาพนิมิตในใจเราอย่างนี้นี่มันเหมือนเนี่ยมันมีภายในตัวในใจเราอะมันเหมือนเรายึดถือเป็นอีกตัวหนึ่งมีตัวเราอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวเป็นตนกำลังปีนบันไดเหมือนกับที่เมื่อกี้ก็ปีนบันไดไปดูไอ้รังนกอะ กำลังปีนบันไดขึ้นไปปีนแล้วก็ตกลงมาปีนแล้วก็ตกลงมาปีนแล้วก็ตกลงมาก็ปีนไปอีก มันมีตัวเราปีนบันไดแล้วก็ตกบันไดตัวเราปีนบันไดแล้วก็ตกบันได แต่เราคิดว่ามันจะมีข้างบนมันมีอะไรมันเขาปีนขึ้นไปดูรังนกว่าคิดว่าข้างบนมันมีรังนกหรือเปล่า เราปีนบันไดขึ้นไปเราคิดว่านิพพานมันอยู่ข้างบน มันมีสิ่งที่เป็นนิพพานอยู่แล้วเราจะไปเอามัน เราจะไปพบมันแล้วเราจะไปถึงมัน แล้วเราก็ปีนบันไดไปหานิพพานข้างบนข้างบนยอดบันไดที่เหนือบันไดขึ้นไป แต่ปีนขึ้นไปก็ตกลงมาปีนขึ้นไปก็ตกลงมาเลย อย่างเงี้ยเป็นยังไงนะทุกอย่าง นิมิตแบบเนี้ย รู้ว่ามันผิดยังไง
กำลังพิจารณาตัวเองอยู่ค่ะ
ปริศนาธรรม มันไม่ตีออกไหมของเราเองอ่ะตีแตกไหม นิพพานมันอยู่บนเหนือบันไดขึ้นไปเหรอ แล้วมีตัวเราจะปีนบันไดขึ้นไปเอานิพพานได้เหรอมันคือนิพพานคืออะไรหรอ
นิพพาน จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร มันอยู่ที่ใจ
ถูกแล้ว แล้วทำไมในใจหนูยังมีตัวเรา พยายามปีนป่ายบันไดจะไปเอานิพพานแล้ว มันสิ้นหลงเฉย สิ้นหลงว่ามีนิพพานที่เราจะไปเอา ข้างหน้าหรือข้างบนนู้น แล้วก็สิ้นหลงว่ามีตัวเรา จะปีนป่ายไปเอานิพพาน สรุปแล้วเมื่อไม่มีนิพพานอยู่ข้างหน้าไม่มีนิพพานอยู่เลยบันไดขึ้นไปนู้น แล้วไม่มีตัวเราจะเอานิพพานได้หรอก เพราะนิพพานคือใจที่ไม่มีตัวจิตตัวใจ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นความไม่มีอะไรปรากฏ แต่รู้ได้ด้วยใจนั่นเอง ก็แค่นั้นเอง แต่ ที่หนูไปอยู่เพราะว่าหลงมีตัวตนเนี่ยมันก็เอาตัวตนไปยึดภายนอก เนี่ยยึดตัวเราเสร็จก็ไปยึดภายนอกยึดคนนู้นยึดคนนี้ ถ้าเรายังมีตัวตนแสวงหาดิ้นรนจะเอานิพพานมันก็จะมีตัวเรายึดตัวเราแล้วก็เอาตัวเราไปยึดคนนู้นคนนี้มันก็ต้องยึดต้องถ้าเรามีตัวเราอย่างเงี้ยเราก็จะเอาตัวเราไปยึดอย่างอื่นด้วย ยึดคนอื่นด้วย เข้าใจไหมน้อง
เจ้าค่ะหลวงตา
ต้องพิจารณาให้ดีนะอย่างเงี้ยพิจารณา เราเรียนหมออยู่ พิจารณาให้เห็นว่าเนี่ยมันมีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นมันเที่ยงเหรอ สังขารไม่เที่ยงหลีกเลี่ยงไส้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตน อย่ากังวลว่าร่างกาย อย่างพุทธาจารุตโมแม่อาจารย์ตาท่านว่าสังขารไม่เที่ยง หลีกเลี่ยงไส้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตนอย่ากังวลว่าร่างกาย เราก็เรียนแพทย์อยู่ ดูที่ว่ามันมีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ล่ะที่สุดเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งรูปและนามก็ดับหมดเนี่ย มาโรงพยาบาลเนี่ยมาดับแล้วกี่ศพอะ ศพแล้วศพเล่าศพแล้วศพเล่า แล้วอยู่ก่อนที่จะตายก็อยู่ด้วยความเป็นทุกข์เป็นคนไข้ติดเตียง ยึดมั่นถือมั่นด้วยความรักกันด้วยความห่วงใยกังวลมีแต่ความทุกข์กับทุกข์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับไป เพราะฉะนั้นเราอยู่โรงพยาบาลเราก็เห็นอยู่แล้ว มีที่ไหนฮะ คนที่มาอยู่โรงพยาบาลแล้วเป็นสุขไหม มีแต่ทุกข์กับทุกข์แล้วสุดท้ายก็ตาย ทุกข์จนตาย ตายแล้วที่ยึดไว้ทั้งหมดเนี่ย ยึดตัวเองยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดหลานยึดสมบัติพัสถานบ้านช่องต่างๆดูที่เอาไปได้หรือเปล่าล่ะ ไม่มีใครเอาไปได้เลยเนาะ สุดท้ายเนี่ย ไปอยู่ในห้องดับจิตห้องเย็น ตามลำพัง มีผัวมีเมียมีลูกมีหลานเป็นสมบัติพัสถานบ้านช่อง มีสัตว์เลี้ยงมี คนที่เรารักไว้มากมายเขาก็ไม่ได้เข้าไปในห้องเย็นห้องดับจิตกับเราด้วย เรารักเขามากเลยแต่พอเราเข้าไปในห้องดับจิตเขาก็ไม่ได้เข้าไปด้วยกับเราหรอก ในห้องนั้นมันก็เย็นอย่างเดียว ห้องเย็นเนาะห้องดับจิต ก็เหลือแต่แค่ ในส่วน พวกนามธรรมอะไรก็ไปจากหมดแล้ว เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดับไปหมดแล้ว เหลือแต่โครงร่างร่างกาย ออกจากห้องเย็นมาก็มาตั้งศพก็เน่าแล้ว กว่าจะขึ้นเผาก็เน่านะ เผาเสร็จแล้วก็เหลือไปกินเถ้าธุลีมาจากดินกลับคืนสู่ดิน มาจากธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติ มีกำลังแสวงหาก็แสวงหาไป แต่ก็รู้ว่าที่แสวงหาที่สุดแล้วก็จบลง การแสวงหาทั้งหมดนั้นเป็นสมมุติ สุดท้ายก็ต้องจบสมมุติลง แต่ถ้าเราเข้าใจว่าการแสวงหาชีวิตกับอยู่ทั้งหมดเป็นสมมุติ มันสิ้นยึดถือสมมุติใจมันก็เป็นวิมุตติ ส่วนขันธ์ห้าสังขารเป็น สมมุติก็แสวงหาไป แต่ใจเป็นวิมุตติไม่เกี่ยวกับสังขารของขันธ์ห้า ใจเป็นวิมุตติเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานในขณะที่ยังไม่ตาย ใจเป็นวิมุตติเป็นนิพพาน เป็นธรรมชาติเป็นธาตุเดิมแท้ ส่วนสังขารของขันธ์ห้าก็ทำหน้าที่ของเขาไป ใครมีความรู้ความสามารถแสวงหาอะไรได้ก็แสวงหาไปโดยที่ชอบ แต่ต้องรู้แก่ใจว่ามันยึดไม่ได้หรอกไอ้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายก็ต้องจบลง ต้องพลัดพรากจากทุกสิ่ง แม้แต่ขันธ์ห้า รูปนามเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้าเรานี่ก็ยึดไม่ได้ ที่สุดมันก็ต้องตายแล้วไปอยู่ห้องดับจิตนั่นแหละ ออกจากห้องดับจิตมาก็มาเผามาฝัง เมื่อเหลืออะไรกลับคืนสู่ธรรมชาติหมด แต่เราให้พิจารณาอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะสิ้นหลง เดี๋ยวก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรได้เลยในโลก ไม่ยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าด้วยแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นใดๆในโลก มันก็นิพพานแล้วสิ้นยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีใครทุกข์เรียกว่านิพพาน เนี่ยเราเป็น เรียนแพทย์เป็นแพทย์อยู่เนี่ยเราก็ พิจารณาไม่ยากแล้วเราเห็นคนอยู่โรงพยาบาลก็เห็นคนตายคนแก่คนเจ็บคนตายคนแก่คนเจ็บคนตายแทบทุกวันเนี่ย เห็นคนคลอดออกลูกออกมาคลอดออกมามีแต่ทุกข์กับทุกข์ร้อง มีแต่ร้อง ทุกข์สุดท้ายแล้วก็แก่ก็เจ็บก็ตายได้ทวมทุกข์ทรมาน เห็นแล้วก็สลดสังเวชเบื่อหน่ายในสังสารวัฏเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด ที่ต้องเกิดมามาแก่มาเจ็บมาตายมาทุกข์มาแก่มาเจ็บมาตายมาทุกข์มาพัดพรากอีก พิจารณามากๆเข้ามันถึงเห็นแต่กระทำความจริงนะ
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงตา
ก็ กราบนมัสการหลวงตาครับ ผมชื่อโอครับก็เป็นเพื่อนลูกน้ำ มาครั้งนี้ครั้งแรกครับ ก็ ลูกน้ำชวนมาก็ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ตัดสินใจมาแต่ว่าลูกน้ำก็ให้ฟังคลิปของหลวงตาครับ ก็ฟังแล้วก็รู้สึก มีความสงบ ขึ้นในใจครับก็เลย ลองมาครับ ก็ยัง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างครับ
ไม่ต้องรู้เรื่องแล้วแต่ใจสงบนี่แหละเป็นธรรม
ครับ
รู้เรื่องให้ตายแต่ใจไม่สงบก็ไม่เป็นธรรม พยายามเข้าใจ ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจแต่ใจสงบนี่แหละเป็นธรรม ฟังเข้าใจมากพูดได้เยอะแยะ แต่ใจไม่สงบไม่เป็นธรรม ธรรมในธรรมหรือนิพพานคือใจที่สงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไม่ได้ไปทำให้เขาสงบ ไม่ใช่ไปปรุงแต่งกดให้นิ่งให้เฉย ไม่ใช่ไปปรุงให้มันว่างๆโล่งๆเบาๆสบายแต่เป็นสงบเพราะว่า ไม่ยึดถืออะไรเป็นทุกข์ ไม่ต้องเข้าใจธรรมก็ได้ ไม่ต้องพูดธรรมให้เก่งก็ได้ใจสงบจากความปรุงแต่งหรือเปล่าล่ะถ้าใจจะสงบจากความปรุงแต่ง ด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันก็สงบแล้ว มันก็พ้นทุกข์ มันก็สงบร่มเย็นแล้ว ใจสงบเย็นนั่นน่ะคือนิพพาน ใจมีความทุกข์ความเดือดร้อนอันนั้นเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นกิเลสตัณหาเป็นทุกข์ เป็นอบายตกนรกทั้งเป็น
กราบขอบคุณครับหลวงตา
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตากับหลวงปู่กับครูบาเจ้าค่ะ กับขอโอกาสแม่ชีทุกท่านและญาติธรรมทุกท่านค่ะ
เป็นไงล่ะนาเดีย
ไม่รู้จะพูดยังไงเจ้าค่ะ เหมือนอย่างที่หลวงตาบอกว่าทุกครั้งที่ มันเหมือนแค่หยุด เวลาดิ้นรนไปกับ ดิ้นรนไปตามสังขารความปรุงแต่งแบบนั้น มันก็ไม่สงบอย่างที่หลวงตาบอกค่ะ ในหลายครั้งที่ รู้สึกว่า แค่หยุด เวลาที่ดิ้นรนทุกครั้งก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ มันก็คือจะเอาอะไร ขึ้นมาจะทำอะไรให้เป็นอะไรแบบนั้นนะคะ แต่พอ เวลาที่ไม่เห็นเองหรือว่าไม่ หลงไปกับสังขารก็จะได้กัลยาณมิตรชี้แนะ ได้พี่มุ้ยบอก ได้คำสอนขององค์หลวงตา จากที่ได้ เรียนรู้มามันก็เลย ตอนนี้ก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่การ จะไปทำอะไรให้เป็นอะไร แต่มันเหมือนกัน หยุด ที่จะทำอะไรให้เป็นอะไรแบบนั้นนะคะ มันไม่ต้องหนีอะไร ไม่ต้องเอาตัวเองออกจากอะไร กราบขอความเมตตาหลวงตาชี้แนะเจ้าค่ะ
นาเดียเนี่ยเหมือนอย่างนี้ เหมือน ภายในจิตใจมันดิ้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 นจะไปเอาอะไรให้รู้ให้เห็นให้ได้ให้เป็น ดิ้นดิ้นดิ้นจะไปเอานิพพาน ดิ้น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 อยากจะออกจากทุกข์ แล้วก็ในขณะที่ดิ้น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 ก็เป็นทุกข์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 มาก แล้วพอหยุดดิ้นมาหลวงตาทีก็หยุดดิ้น สงบ เมื่อใจหยุดดิ้นสงบ ก็รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือความสงบเพราะการหยุดดิ้นสงบจากความดิ้นรนปรุงแต่ง ใจมันก็เลยสงบความสงบเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งหรือยิ่งกว่าสุขเหนือสุขเหนือทุกข์เรียกว่านิพพาน เป็นนัตถิสันติปรังสุขขังสุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบจากความปรุงแต่งเป็นไม่มี มันก็รู้เลยรู้เห็นเมื่อใจสงบแล้วพบกับความสุขที่แท้จริงเหนือสุขเหนือทุกข์ คือนิพพานแล้วเป็นนิพพานชั่วขณะจิตเสร็จแล้วก็ มันก็เห็นว่าการดิ้นด้วยความดิ้นรนทะยานอยาก ด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นทุกข์จริงๆ แต่พอมาหาหลวงตาอีกกลับมาหาหลวงตาอีกก็ดิ้นอีกก็หยุดดิ้นออกจากหลวงตาไปก็ดิ้นอีก ออกจากหลวงตากลับไปอยู่บ้าน ก็ดิ้นอีก มีกลับไปอยู่บ้านกับสามีก็ดิ้นรน อย่าออกจากทุกข์อย่าออกจากทุกข์อย่าพ้นทุกข์ อยากนิพพาน แล้วก็คับแค้นเราอยากนิพพาน แต่มันก็ยื้อกับความจริงว่าเรามีสามีอยู่ เรารักสามี เราก็ยังนิพพานไม่ได้แต่เราก็อยากนิพพานก็ดิ้นอีก ดิ้นอยากนิพพานแล้วก็ยื้อกันไว้กับความรักสามีอยาก ก็ไม่สามารถทิ้งสามีได้ ซึ่งหลวงตาก็ไม่สนับสนุนให้ใครต้องทิ้งสามี แต่ต้องเข้าใจว่าใจที่มันดิ้นอย่างนั้นนะกลับไปบ้านแล้วมันดิ้นอย่างนั้นน่ะ ยิ่งเวลาทะเลาะกับสามีหงุดหงิดสามีมันก็ดิ้นอยากจะออกจากทุกข์อยากออกจากสามีแต่ก็ออกไม่ได้เพราะใจก็รักเขา ห่วงใยเขา แต่เนี่ยมันก็ทุกข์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 มากเลยมาหาหลวงตาที สงบ จากความดิ้นรนปรุงแต่ง แล้วจึงพบว่าใจที่สงบจากความ ปรุงแต่งนั่นแหละมันเป็นยิ่งกว่าสุขเหนือสุขเหนือทุกข์เรียกว่านิพพาน แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะเดียกลับบ้านแล้วดิ้นอีก พอสามีเอาใจก็ลืมไป พอหงุดหงิดกับสามีก็ดิ้นอีกอย่าออกจากทุกข์อย่าออกจากทุกข์อยากออกจากทุกข์ แล้วก็ดิ้น จะกลับไปหาธรรมชาติที่สงบร่มเย็น ของใจแล้วก็กลับไปหาไม่เจอ สุดท้ายก็มาหาหลวงตาแล้วก็สงบอีก สงบแล้วก็รู้ว่าใจที่สงบจากความดิ้นรนปรุงแต่งนะ มันเป็นสุขอย่างยิ่งหรือยิ่งกว่าสุขเหนือสุขเหนือทุกข์คือนิพพานนัตถิสันติปรังสุขขัง แต่ก็ไม่จดจำ กลับบ้านก็เป็นแบบนี้อีกวนแบบนี้อีกดิ้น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  อย่าออกจากทุกข์อย่าออกจากทุกข์ แล้วเวลามันสงบก็อยากให้มันสงบถาวร อยากให้มันกลับบ้านแล้วก็ไม่ทุกข์ มันก็ยิ่งไอ้ความที่สงบแล้วมันก็เลยไม่สงบ เพราะอยากให้มันสงบถาวร พอกลับบ้านก็อยากให้สงบถาวรมันอยู่ที่วัดนี้มันก็เลยยิ่งไม่สงบทีนี้ ความไม่เข้าใจตรงเนี้ย มันเลยกลายเป็นปฏิบัติแบบหมุนวน อยู่ในลูปเนี่ย ตอนอยู่บ้านก็ดิ้นรนปรุงแต่งอย่าพอสามีเอาใจแล้วสามีเอาใจก็ไม่ได้เห็นความที่มันทุกข์เดือดร้อนอะไร ตอนสามีไม่เอาใจหงุดหงิดก็อย่าออกจากทุกข์อย่าออกจากทุกข์ แล้วก็ดิ้นอยู่นั่นแหละออกจากทุกข์ไม่ได้เพราะมาหาหลวงตาก็สงบ จากความปรุงแต่งก็รู้ว่าความสงบเนี่ย มันเหนือสุขเหนือทุกข์ยิ่งก็ เป็นนิพพาน แต่ก็ไม่จัดการเรียนรู้ทำความเข้าใจพอสงบแล้วอยากได้ความสงบ ความสงบก็หายไป พอสงบแล้วอยากได้ความสงบ อยากให้มันสงบถาวรให้กลับไปบ้านแล้วไม่ทุกข์อีก ตอนนี้พอมันสงบแล้วอยากได้ความสงบมันก็ไม่สงบแล้วเพราะมันมีความอยากเข้ามาปน มันก็กลับมาทุกข์อีก พอทุกข์แล้วตอนเนี้ยก็ดิ้นรนอยากให้ มันหายทุกข์ อยาก ให้มันสิ้นอยาก อยากให้มันไม่อยากอยากให้มันสงบแต่เนี้ยก็มีแต่ดิ้นอย่างเดียวนะ มีแต่ความปรุงแต่งอย่างเดียว ความสงบก็เลยไม่เกิดขึ้นไม่เป็นจริง ต้องเรียนรู้จากน้ำในขวดเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเราน้ำในขวดเนี่ย น้ำที่น้ำดื่มในขวดเนี่ยที่แต่ละคนมีน้ำดื่มคนละขวดเนี่ย มันวางอยู่กับพื้นของมันดีๆมันก็สงบร่มเย็นดีๆธรรมชาติของมันนะ พอจะไปทำอะไรกับมันจะไปเอาอะไรจะไปทำให้มันสิ้นความปรุงแต่งยังไง อยากให้มันเป็นสงบถาวรก็ไปจับขวดมันเขย่าเขาแล้วตอนนี้ น้ำในขวดที่มันนิ่งมันสงบโดยธรรมชาติมันก็ไม่สงบ ความจริงมันอยู่กับมันอย่างนั้นเนี่ยมันก็สงบถาวรดีเพราะไม่อยากให้มันสงบอย่างถาวรมันก็เลยกลายเป็นปรุงแต่งอย่างถาวร เราก็ไม่ใจเข้าใจทีก็เรียนรู้จากน้ำในขวดเนี่ย มันอยู่กับพื้นของมันอยู่ดีๆวางอยู่กับมันพื้นดีๆมันก็สงบ แต่พอเราไปจับมันยกขึ้นมาอยากให้มันสงบอย่างถาวรหรือว่ามันไปปรุงแต่งเขา แล้วอยากมันสิ้นความปรุงแต่งมันเลยยิ่งปรุงแต่งเพิ่มเข้าไปมันเลยกลายเป็นสงบแต่มันก็ไม่สงบแต่เนี้ยมันก็กลายเป็นปรุงแต่งจนเป็นทุกข์นะ แต่ปรุงแต่งแล้วจะสงบได้ก็ต้องวาง ปล่อยวางเขาจะปรุงแต่งไงก็ปล่อยเขาไปแต่ไม่ต้องไปยุ่งกับความปรุงแต่งไม่ต้องพยายามไปไล่ดับความปรุงแต่งปล่อยวาง ปล่อยวางเลยเขาน้ำในขวดเขาก็สงบของเขาเองเหมือนใจเราก็สงบไปตามธรรมชาติของเขาเองไม่ใช่เราไปบีบบังคับรีบเร่งทำให้เขาสงบ เข้าใจไหมล่ะนาเดียเนี่ยมันไม่ได้เรียนรู้ตามความเข้าใจตรงนี้สักที มันก็เลยกลับไปกลับมากลับไปกลับมาตีกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วไหนอธิบายสิ
อย่างที่หลวงตาบอกเจ้าค่ะ
มันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงอันนี้ พุทธศาสนาไม่ใช่เรียนรู้จากความจำ
เจ้าค่ะ
ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนะ แล้วก็พ้นทุกข์ไปได้โดยประสบการณ์ตรง แต่ก็โดยการฟังพระธรรมคำสอนมาจากพุทธเจ้านั่นแหละฟังคำสอนพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วก็มาปฏิบัติให้เป็นจริงรู้จริงเห็นจริงแล้วก็เป็นจริงเนี่ยจากประสบการณ์ตรงต้องเรียนรู้ จากประสบการณ์ตรงไม่ใช่ความจำ โดยการมโนสร้างภาพเนาะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมนะนาเดีย
เข้าใจเจ้าค่ะหลวงตา
ต้องเรียนรู้เองนะ
เจ้าค่ะหลวงตา กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา